เทวดาทุกพวกเนี่ยเป็นโอปปาติกะกำเนิดหมด นะ ทีนี้ก็เคยมีเขาก็สงสัยกันว่าเอ๊ะถ้ามันไม่เกิดจากครรภ์ เกิดจากไข่เกิดจากครรภ์มันก็ยังรู้นะว่าเพราะไข่เออแม่ไก่ออกมาก็อ้าวเป็นของคนนี้เป็นแม่เป็นพ่อใช่ไหม เออแล้วพวกโอปปาติกะกำเนิดจะรู้ได้ไงใครเป็นลูกใคร ใช่ไหม เออไม่ได้เกิดในครรภ์ไม่ได้เกิดในไข่ ไม่ได้เกิดในของเปลือกตมเพราะข้างบนมีแต่อัสสาทะรสอร่อยของอันเป็นทิพย์ทั้งหมดใช่ไหม อ่า ผุดเกิดขึ้นมา จะรู้ได้ไงเป็นลูกเราท้าวสักกะจะรู้ได้ไงนี่ลูกฉันอ่าใช่ไหมไอตัวลูกก็รู้นะฉันเป็นลูกท้าวสักกะแน่อ่า <coughs> เราประเมินกันอย่างนี้อันนี้ยังไม่เจอคำตอบหรอกนะ อ่า แต่ประเมิน ประเมินเอาว่าเพราะพวกเนี้ยมีอาณาบริเวณอืม อ่าเวลาเขาจะตายเนี่ย นะ ดอกไม้จะเหี่ยวเฉาใช่ไหมเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดังนั้นเขามีบริเวณของเขานะ อ่า ถ้าบริเวณอื่นเหี่ยวเฉาเฮ้ยฉันยังไม่ตายนะอืม อาสนะเธอแข็งกระด้างเฮ้ยนั่นของเธอนะเธอกำลังจะตายนะของฉันยังอ่อนนุ่มอยู่นะอืมอย่างเงี้ย ก็เลยมองกันว่าถ้าผุดเกิดขึ้นในอาณาบริเวณของท้าวสักกะสักกะก็จะรู้ว่าเนี่ยลูกฉัน นะผู้มีกรรมเกี่ยวข้องกับฉันนะอ่าและตัวคนนั้นเนี่ยก็จะรู้ว่าเราคือลูกของท้าวสักกะ นะ อืม พวกนี้ก็เกิดแต่กรรม สิ่งต่างๆได้มาจากกรรม นะ รัศมีแสงสว่างอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยได้จากกรรมทั้งสิ้น คนบางคนประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตาจาคะปัญญา แต่ยังไม่ได้ผลในทิฏฐธรรมในปัจจุบัน ไปได้ผลตอนสัมปรายะ เป็นคนที่จนมาจนทั้งตาย พอตายไปแล้วเป็นเทวดาที่มีรัศมีสว่างไสวกว่าเทวดาอื่นๆทั้งหลาย เทวดาก็มองว่าเอ๊ะคนนี้มัน ยากจนข้นแค้นนะ ตายมามันขึ้นมาเป็นเทวดาสว่างไสวได้ยังไงท้าวสักกะบอกว่าเนี่ยเขาประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตาจาคะปัญญามาเป็นอย่างดีนะอืม เพราะนั้นเวลาให้ทานเนี่ยพระศาสดาบอกให้ทานตามสติกำลัง นะอ่า เรามีกำลังแค่ไหนมีสติมีกำลังแค่ไหนเราทำตามนั้นอืม นั่นน่ะเราให้มากแล้วมากตามกำลังของเราเห็นไหมอ่า